สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปทิตาธนมัย ประธานคณะกรรมการบริหารนักเรียน โรงเรียนสิริรัตนาธร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้คณะกรรมการบริหารนักเรียนได้จัดกิจกรรม ค่ายเยาวชนอาสา วิทยากรคุณธรรม ให้กับหัวหน้าชั้นเรียนในระดับม หนึ่ง ค่ะ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้มีความหลากหลายเป็นในการเข้าฐานเพื่อให้นักเรียนได้ทราบถึงการทำความดีแล้วก็ตระหนักถึงการทำความดีค่ะ กิจกรรมในวันนี้จะเป็นยังไงไปชมกันได้เลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้พี่คิดว่าน้องๆก็คงแบบว่าอยากจะทำกิจกรรมไม่ไหวแล้ว ไม่ไหว ใช่ไหม ใช่ ใช่ พี่ขอส่งต่อให้ทีมสันทนาการเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
แล้วคุยกันถึงเรื่องเก่าๆวันที่เราไม่เหลือใคร เย็นเมื่อคล้ายๆมันสั่นมองเธอแล้วใจยังหวั่นกอดสักทีได้ไหมแต่ก็ข่มใจไว้ความจริงฉันคงไม่กล้าปล่อยมันผ่านพ้นไป No พูดไปอย่างนั้นว่าฉันนั้นรักเธอก็ปากมันเผลอไปอยู่ในเวลาที่สองเราอ่อนไหว เลยตัดสินใจพูดคำว่ารัก และฉันไม่รู้ตัวได้แต่ยอมรับมันเก็บคำบางคำซ่อนไว้ว่าใจฉันนั้นรักเธอ ฉันเผลอออกไป
เรามาทำพร้อมกันความดีให้ทำมืออย่างนี้ ชูมือสองอย่างนี้ ของดีมากแล้วก็อันสุดท้ายคือความชั่ว ชั่วทำไง ชั่ว การกระทำเพื่อตนเองอย่างเดียวนะไม่สามารถเรียกได้ความดีนะคะ
ปล่อยมันผ่านพ้นไป
ไหนมีใครตอบได้ไหมว่าอันไหนเรียกว่าความดีระหว่างซื้อขนม
ไม่รู้อะไร ที่มากดดันให้ฉันได้ฉันเลยในใจไม่กล้าจะเอ่ยให้ฉันได้พูดไปอย่างนั้น เพราะฉันนั้นรักเธอก็ปากมันเผลอไป อยู่ในเวล ที่สองเราอ่อนไหว เลยตัดสินใจพูดคำว่ารัก และฉันไม่รู้ตัวได้แต่ยอมรับมันกับคำบางคำซ่อนไว้ว่าใจฉันนั้นรักเธอ ฉันเพ้อออกไป
ได้นำความรู้เอาไป บอกเพื่อนๆในห้องแล้วได้เอาไปใช้กับตัวเอง แล้วเอาไปทำเพื่อส่วนรวมด้วยครับ
เก่งมากเลยรัตนชัยนั่งเลยค่ะหนึ่งมาทำน้องเป็นหนึ่งจะได้กับอะไรกลับไปบ้าง
ความรู้ครับ
อ่ะ ถูกต้องขอบคุณค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ดังนั้นเดี๋ยวจะให้พี่พลอยสรุปกิจกรรม ที่เพิ่งไปถึงว่าอยากแบบว่าที่จัดกิจกรรมวันนี้มีจุดประสงค์เพื่ออยากให้น้องได้อะไรและนำอะไรกลับไปใช้อะค่ะ
ค่ะก็พี่เห็นน้องๆนะคะ ทุกคนตั้งใจร่วมกิจกรรมแล้วพี่ก็รู้สึกว่าอยากให้มีโอกาสที่น้องๆทุกคนได้มาร่วมทำกิจกรรมกับที่สภาบัณฑิตนะคะ แล้วก็ อย่างที่บอกไปตั้งแต่วัตถุประสงค์อันแรกแล้วนะคะ ว่าอยากให้น้องๆนำความรู้ที่ได้เนี่ยไปปรับใช้ในอนาคตนะคะ ก็ ขอให้น้องๆมีความสุขนะคะขอบคุณค่ะ
เพราะความสุขของคุณกำหนดได้ที่โรงเรียนของเรา บ๊ายบาย
รักเธอก็ปากมันเผลอไปอยู่ในเวลาที่สองเราอ่อนไหว เลยตัดสินใจพูดคำว่ารัก และฉันไม่รู้ตัวได้แต่ยอมรับมันกับคำบางคำซ่อนไว้ว่าใจฉันนั้นรักเธอ ฉันเผลอออกไป